พามาชมห้องชุดใหม่จากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินอีกแล้วนะครับ ห้องชุดนี้เป็นอาคาร เก้า ชั้น สาม ห้องที่ สอง นะครับ ห้องอยู่ติดๆกัน อย่าเพิ่งงงนะครับ ตกแต่งเหมือนกันเลย ห้องนี้เช่นเดียวกันครับ ทาสีฟ้าพาสเทล รีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะครับ ประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นแบบนี้ ให้โซฟา พรม และสมาร์ททีวีครับ ดู YouTube Netflix Facebook ได้ทุกแขนงเลยนะครับ มีพรมให้ มีโซฟาให้ มีม่านกันแสงให้แบบนี้ครับ ทำพื้นให้ใหม่นะครับ เปิดมาเนี่ยก็จะเจอห้องอาเขียนหนังสือห้องทานข้าวนะครับ โล่งๆแบบนี้ เราใส่ตู้เย็น ห้าจุดห้า คิว สอง ประตูให้หนึ่งลูกครับ มีโต๊ะเขียนหนังสือ มีเก้าอี้ให้แบบนี้เลยนะครับ มีแต่กระเป๋าเสื้อผ้าเข้าอยู่ได้เลยครับ ขนาดความกว้างเนี่ย สามสิบสามจุดแปด ตารางเมตรเลยนะครับ เป็นห้องชุดนะครับ ต่อมาเปิดห้องนอนครับ เจอห้องนอนก็จะมีเตียงเหล็ก ห้า ฟุต พร้อมที่นอนสปริงแบบนี้นะครับ มีตู้เสื้อผ้าลูกใหญ่นะครับ ที่สำคัญคือก็ยังใส่ ผ้าม่านกันแสง ยู วี ให้แบบนี้ครับ เตียง ห้า ฟุตเนี่ยเป็นเตียงเหล็กนะครับ แข็งแรง ขนาด สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตรครับ สำหรับห้องนอนของเราซึ่งกว้างขวางนะครับ และแอร์ก็เย็นนะครับ เพราะว่าเราใส่เป็นแอร์ใหม่ให้เหมือนกันครับ เป็น smart inverter นะครับของ ที ซี แอล เก้าพัน บี ที ยู ประหยัดไฟเบอร์ ห้า ครับ รับรองว่าไม่กินไฟแน่นอน เปิดประตูห้องนอนออกมาก็จะเจอห้องเมื่อสักครู่คือห้องโถงนะครับ ที่ไว้ทานข้าวเขียนหนังสือทำการบ้านตรงนี้นะครับ ทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็หน้าห้องนอนหน้าห้องน้ำเราก็จะใส่เป็น ชุดโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ให้หนึ่งตัวเหมือนกันครับ เปิดประตูอีกข้างหนึ่งก็จะเจอห้องน้ำครับ กว้างนะครับ ทำพื้นให้ใหม่ครับ มีสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า มีกระจกเงา มี shower ให้เรียบร้อยนะครับ สะดวกสบายครับสำหรับห้องชุดนะครับ ทุกห้องของเราก็จะมีระเบียงส่วนตัวแบบนี้ครับ ปูกระเบื้อง ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้สำหรับซักล้างทำกับข้าวได้สะอาดสะอ้านครับ ห้องนี้ครับอาคาร เก้า ชั้น สาม จะมี สอง ห้องติดๆกันอย่าเพิ่งงงนะครับ วิวเดียวกันเลยนะครับ เราจะเจอวิวภูเขานะครับ ธรรมชาติแบบนี้แบบพาโนรามานะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเจอวิว ถนนนะครับ วิวที่จอดรถ วิวทะเลนะครับ หลังต้นสนก็จะเป็นทะเลนั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้องชุดจากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหิน จะซื้ออยู่เองก็ได้ ซื้อปล่อยเช่า ทำธุรกิจเก็งกำไรในอนาคตก็ดีครับ